บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดหรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี นะ อ่ะคลิปนี้ก็มาเลาะเบิ้ง เห็ดเผาะนำคาเทนานะครับผม เพราะว่าแถวนี้มันเคยออกนะใต้ต้นไม้ต้นกุงต้นหยังก็แล้วแต่ครับผม หาสิเบิ้งนำใต้ต้นไม้ครับว่าสิมีเห็ดเผาะฝ้าย เราได้เก็บอยู่บ่ครับผมพี่น้องนะครับ ทุกปีออกหลายๆหมองนี้นะครับผมมันนี้ก็ลองเบิ้งมาเบิ้ง จะมีหรือเปล่าจ๊ะ มาใต้ตัวจิกใต้ตัวจิก มีตัวเก่าของปีก่อนครับนี่ นี่ซุ้มเกของปีก่อนนี่ มันมีตัวเก่าต้องมีตัวใหม่แหละผมว่านะ เคียมก่อน บ่มี มีของกันยางข้ามไปโอ้ มีของเก่าแต่ปีก่อนนะครับของใหม่ยังไม่ทันออกมา เบิ่งดีเบิ่งดีครับโอ้ยเอาเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เอฟ ซี ว่าแต่จะเกอ่อนไม่รู้ เจอเพาะแล้วนะครับ เจอเพาะไฟแล้ว เจอเพาะไฟแล้วจ้าอุ้ย นี่เอา นี่นี่เกหรือไม่เกเช็คก่อน ถ้าขาวใช่ไหมอ่อน เออสีม่วงแล้ว โอ้ยอ้าว เกเร็วจังวะ เออ มันเกเร็วจังเลย เออไม่รอพี่บ่าวเลยเว้ย เอาเกแล้วก็ไม่เอาครับผม ถามกินได้ไหมกินได้แต่มันไม่อร่อย เอาแบบอ่อนนะ อืมมีแต่ว่า นี่นี่อ่อนแต่ว่าอ่อนอ่อนเกินแห้งหมดแล้ว น่าน่าจะเป็นชุดที่ก่อนฝนจะตกครับ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ เขาไปยังพันวันนายเป็นดำนะเป็นนาสีดำเอา เบิ่งมาฝั่งนี้ดู อุ๊ยอุ้ย อันนี้มีอะไรให้เราเก็บบ้างเนี่ย ไหนพอจ้ะ เออ เออ ไม่มีฝั่งนี้ อ่ะตรงนี้ แต่ว่ามีแต่ว่าแก่หมดแล้ว ออกออกสีม่วงแล้วนะครับสีม่วงแล้วไปไปเบิ้งต้นทางพุ่นต่อเดี๋ยวเก็บเห็ดเพาะนะครับผมเพาะไฟเอฟซี เพาะไฟนี่ครับผมเก็บน้ำคางให้นานนะครับ ตัวนี้เก็บเลยบางส่วนนะเอฟซีเนี่ยกองอันเยอะอยู่ครับผม อ่าเพาะไฟเพาะไฟ เพาะไฟ บอลพ่อหนังนะครับผม นี่เออ เตะคุยครับผมนี่อ่อนนะครับผม ขาวจนโพนจนโผล่นะเจ้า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 ครับผม นี่ ล้างหน้าผมนะครับ แบบแบบฟรีสไตล์เลย อืมนี่ ใจเย็นนะเจ้า พอแกงเทมันนี่ น้ำกลางก็มีนะครับผม เอฟ ซี มือมือ มือนี่แหละมือสั่นนี่แหละเนี่ยเข้าไป ปล่อยน้ำลงน้ำเลยนะครับนี่มันสิลอยเองหรอก เอ้ยบ่ลอยเว้ย <laughs> พี่บ่าวมั่วแล้วไปแล้ว โอ้ นี่จะลอยไม่ลอยนี่เจ้าที่รัก <laughs> เอาไม่ลอยก็ไม่ลอยโอ้เต็มเลยทีนะโอ้โห ไอ้เนี่ยสินนะครับ อ่อนเท่ครับนี่ อ่อนโอ้ยลอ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 ย โอ้ยปล่อยไม่เอ้ย หมดไม่เบาเนาะ เอาไป ใส่ลอยบ่ลอยลอยมา ลอยลอยมา เอาให้มึงลอยอ๋อเสียม เสียมสับเลยวะ ลอยลอยมา โอ้ดำดำเว้ย คือดำดีวะ แก่แล้วก็มี นะครับผม ชมก่อน โอ้ย ดำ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 อะไรสิดำแล้ว ดำแล้ว สีม่วง สีม่วงสีม่วง ใครลุงเนง ที่ของน้ำมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ดำและขาว บ้า เอาหัวอะไรนกไว้ โอเคเอานี่ เอาตัวนี้ดำและขาวชิคก่อนให้เรา ยามันดำนี่ น่าจะขาวนะตัวนี้นะ โอ้ คือดำป่ะ เอ้า โอ้ยไม่เอา ดำเลย <laughs> แต่แล้วไอ้ไฟไม่เอ้ย อ้าว เออ แต่พอดำแล้ว